สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ผม imochy อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว ตอนนี้ก็หลายคนอาจจะรู้แล้วว่าผมเนี่ยเรียนจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็เลยจะมารีวิวสาขานะครับกับคณะที่ผมเรียนว่าเป็นอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าก็มีคนให้ความสนใจเกี่ยวกับคณะ multimedia ของมหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานค่อนข้างมากนะครับ ก็จะมีน้องๆหลายๆคนนะครับที่อยู่ในอำเภอเมืองโคราชเนาะ เวลาแบบเจอหรือทักทายกันเนี่ยก็บอกว่าอยากจะเข้าสาขานี้นะ สาขาที่พี่เรียนเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ปัจจุบันคือเราเรียนจบแล้วเนี่ย น้องๆหลายคนก็แบบว่าอยากจะหาเหตุผลเพื่อที่จะไปบอกคุณพ่อคุณแม่เนาะ เพราะว่าก็เข้าใจได้ว่าการเรียนศิลปะในประเทศเราในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็เปิดกว้างมากขึ้น แล้วก็คุณพ่อคุณแม่หลายๆคนเนี่ยก็เปิดใจมากขึ้นว่าเฮ้ยการทำงานศิลปะการเรียนศิลปะเนี่ยมันก็สามารถหาเลี้ยงชีพได้นะ แต่ก็ยังมีความกังวลอยู่ ก็เลยคลิปนี้จะเป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับของเรียกว่ารุ่นพี่แล้วกันที่จบไปแล้วก็ได้ทำงานด้านนี้นะครับ ก็ได้เอาสิ่งที่ได้เรียนมาเนี่ยได้ไปใช้ประกอบอาชีพ แล้วก็ทำงานหาเลี้ยงดูตัวเองได้นะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าผมเป็นเรียกว่าเด็กต่างจังหวัดแล้วกันเนาะเพราะว่าเอาจริงๆผมอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะแล้วก็เกิดที่ขอนแก่น <laughs> นะครับผมคือไม่ไม่อยู่สักจังหวัดเลย แล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาที่คณะ multimedia นะครับมหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานเนาะหรือว่ามทรเราเนี่ยที่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชบ้านเรานี่แหละนะครับก็ผมเป็นเด็ก หกสาม เนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตเล่าตั้งแต่แรกเลยแล้วกันนะครับคลิปนี้มันอาจจะเป็นแนวชีวประวัติผมหน่อยแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าน้องๆหรือว่าผู้ปกครองได้ดูคลิปนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อเลยว่าคุณจะตัดสินใจได้เลยว่าจะเรียนคณะนี้หรือไม่ไม่เรียนคณะนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกกันตั้งแต่ต้นคลิปว่าผมไม่ได้แบบมาโปรโมทให้สาขาเพราะอาจารย์อยากให้โปรโมทหรืออะไรอย่างนี้นะครับเราก็จะมีพูดถึงข้อเท็จจริงในการเรียนด้วยอะไรที่ผมแนะนำว่าเออมันดีก็บอกว่าดีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะควรปรับปรุงเนี่ยนะครับเราก็จะบอกว่าควรปรับปรุงเนาะดังนั้นเนี่ยในคลิปนี้ก็จะเป็นความจริงที่ผมรู้สึกไม่ได้เอ็นเอียงว่าจะเข้าข้างสาขาหรือไม่ได้แอนตี้สาขานะครับผมก็เป็นเด็ก สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเข้าปี หกสาม เนาะก็เข้ามาด้วยรอบหนึ่งนะครับก็คือรอบ portfolio เนาะก่อนหน้านี้ก็จะมีพวกรอบโควต้าแต่ว่ารอบโควต้าก็จะเป็นพวกเด็กที่อยู่ภายในตัวเมืองอำเภอเมืองโคราชอะไรเงี้ยเขาก็จะคัดประมาณสิบคนนี่แหละนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยเป็นรอบหนึ่งก็คือรอบยื่น portfolio นั่นเองก็ต้องบอกกันตามตรงว่าสิ่งที่ผมแบบตัดสินใจมาเรียนคณะนี้นะอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของความชอบก่อนนะครับว่าเราเป็นคนชอบถ่ายรูปเราเป็นคนชอบเรื่องของการตัดต่อทำ production ชอบเรื่องของการทำหนังก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยอยากจะเรียนเกี่ยวกับสายภาพยนตร์อะไรประมาณนี้ส่วนเหตุผลที่สองที่ว่ามาตัดสินใจในการเรียนที่ multimedia ที่โคราชเนี่ยนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยนี้เนี่ยเพราะว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับพี่เกื้อนะครับหรือว่าจิรัตน์เกื้อกูลเนาะก็เป็นรุ่นพี่ของผมนะครับในโรงเรียนมัธยมนะครับที่โรงเรียนแก้งคร้อวิทยานี่แหละแล้วก็เรารู้สึกว่าเราชื่นชมในตัวพี่เขานะครับแล้วก็รู้สึกว่าพี่เขาเป็นคนที่เก่งมากนะครับแล้วเราก็คอยตามเขาอยู่ตลอดนะครับแล้วพอเรารู้ว่าเออเขาเรียนอยู่ที่นี่นะครับเราก็รู้สึกว่าอยากจะฝากตัวเป็นรุ่นน้องนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเออที่นี่มันก็คงดีแหละนะครับไม่ไกลบ้านเกินไปแล้วก็ต้องเรียนตามตรงว่าบ้านผมก็ไม่ได้มีเงินอะไรมากมายนะครับก็ค่าเทอมอะไรเงี้ยก็เราก็สู้ไหวนะครับก็เลยรู้สึกว่า เออไปเรียนตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยถ้าพี่เรียนภาพยนตร์ทำไมพี่ถึงไม่เลือกมกรุงเทพทำไมไม่เลือกพวกในกรุงเทพมหานครอะไรเงี้ยก็ต้องบอกตามตรงว่าผมไม่ไม่ชอบกรุงเทพนะครับผมรู้สึกว่าผมไม่อยู่กรุงเทพเนี่ยผมว่าผมอยู่ได้ไม่ไม่ถึงเดือนนะครับคือไม่ชอบการจราจรแออัดไม่ชอบทุกอย่างที่เป็นกรุงเทพเลยนะครับอันนี้พูดเรียนตามตรงนะแต่ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะมันดีอยู่แล้วนะครับคือถ้าจะเรียนด้านนี้ยังไงก็เข้ากรุงเทพมันก็จะดีกว่าถูกไหมแต่ว่ามกรุงเทพอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เรียนชิงทุนได้หรืออะไรเงี้ยมันก็จะลำบากที่บ้านด้วยเรื่องของค่าใช้จ่ายเนาะเออเราก็เลยรู้สึกว่าเราเรียนแบบโคราชชัยภูมิเนี้ยมันก็ร้อยหกสิบกว่าโลก็ไม่ได้ไกลมากแล้วก็ไม่ได้ใกล้เกินไปเพราะว่าเรียนตามตรงว่าผมก็ไม่ได้อยากอยู่ใกล้บ้านเกินไป <laughs> นะครับก็อยากจะไปใช้ชีวิตวัยรุ่นแบบตามภาษาเด็กทั่วไปนั่นแหละก็เลยแบบว่าโอเคลองยื่นรอบ port ตรงนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็พอไปสอบสัมภาษณ์ยื่น port ไปเนี่ยนะครับก็โชคดีทางคณะเขาก็สนใจแล้วก็โอเคได้รับผมนะครับเข้าไปศึกษาเนาะตอนที่เรารู้ว่าเออเราติดชื่อในรอบ portfolio เนี่ยผมก็ confirm ทันทีเลยนะบอกที่บ้านแล้วก็ confirm ทันทีเลยก็ไม่ได้แบบว่าไปที่อื่นเลยนะไม่ไม่ต้องรอที่อื่นเลยนะครับถึงแม้ที่อื่นจะมีแบบประกาศผลมาแล้วชื่อติดก็ตามนะแต่ว่าคือผม confirm ที่นี่เลยเพราะว่าอยากเรียนที่นี่มากแล้วถามว่าที่บ้านสนับสนุนไหมก็ต้องพูดตามตรงว่าไม่ได้สนับสนุนนะครับคือเอาพูดตรงนะป๊าผมเนี่ยอยากให้ผมเป็นวิศวะแล้วก็แม่เนี่ยอยากให้เรียนพวกข้าราชการนะครับแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ไปถนัดสายนั้นคือรู้เลยว่าถ้าไปเรียนเนี่ยคือซิ่วแน่แล้วก็เราไม่ได้มีใจที่อยากจะเรียนด้วยในด้านนั้นนะครับมีทำดีลกับที่บ้านไว้นะครับว่าเออถ้าเราติดตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเราขอไปเรียนนะเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็พยายามได้ด้วยตัวเองมาตลอดอะไรเงี้ยที่บ้านก็เลยแบบว่าเห็นความพยายามนี้ก็เลยลองให้เรียนดูนะครับโดยมีข้อแม้ว่าเออต้องทำเกรดได้เท่านี้เท่านี้มันก็เป็นเป็นภาษาแบบครอบครัวทั่วไปแหละเนาะผมเชื่อเลยว่าเด็กๆที่เรียนสายศิลปะนะไม่มากก็น้อยอ่ะจะต้องมีปัญหาเรื่องนี้กับที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็จะต้องมีแบบข้อแลกเปลี่ยนอะไรนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งผมก็ยอมแลกมาเพราะว่าเราอยากเรียนด้านนี้จริงๆนะครับพอได้ผ่านสัมภาษณ์ปุ๊บเนี่ยนะครับก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาเรียนนะครับในช่วงแรกที่เข้ามาเรียนเนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่ารู้สึกแอบนอยอยู่เหมือนกันเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดนะครับเป็นโควิดน่าจะรอบสองมั้งถ้าผมจำไม่ผิดก็การพบเจอเพื่อนๆในครั้งแรกแล้วก็อาจารย์เนี่ยก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นการเจอแบบออนไลน์นะครับยังจำได้ดีว่าเขาเชิญเข้ากลุ่ม Line แล้วก็วิดีโอคอลแนะนำตัวกันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นน้องๆยุคนี้ก็คงจะดีกว่านี้เพราะว่าก็คงได้ไปมหาลัยได้ไปแนะนำตัวกันได้ไปเจออาจารย์จริงๆเจอเพื่อนจริงๆเนาะแต่ว่ารุ่นของผมเนี่ยนะฮะก็เป็นแบบออนไลน์อ่ะก็ได้เจอกันใน Line อะไรอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็จะมีปรับพื้นฐานเนาะเรียนปรับพื้นฐานผมจำไม่ได้ว่าหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ก็ไปที่มหาลัยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังอยู่ในมาตรการโควิดอยู่ก็ยังทำกิจกรรมอะไรที่มันมากมายไม่ได้การบูมรับน้องอะไรเงี้ยก็ยังมีแบบตามมาตรการโควิดนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคก็คือการที่บังคับเด็กปีหนึ่งให้ไปนอนหอในเนาะนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ตามนโยบายของทางมหาลัยแหละเราก็พูดอะไรมากไม่ได้นะครับแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าเออการที่เป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วต้องไปอยู่หอในอะแล้วหอในมันไม่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับเด็กในยุคนั้นนะนะครับยุคของผมนะมันก็รู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างแบบถ้าเป็นเด็กในเมืองอะไรเงี้ยเขาก็คงไม่เข้าใจเพราะว่าเขาก็ได้อยู่บ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าอย่างเด็กต่างจังหวัดผมอะผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องการอยู่หอในเนาะไม่ได้มีปัญหาเรื่องการอยู่กับสังคม แต่ผมมีปัญหาเรื่องว่าเราอยู่ในยุคโควิดที่เรียนออนไลน์แต่หอในไม่มี Wi-Fi ให้เรียนอะไรประมาณนี้นะครับมันก็เลยแบบแอบรู้สึกว่าเออมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่รวมไปถึงสภาพในห้องอะไรเงี้ยเรื่องของแอร์เรื่องของอะไรเงี้ยเอาก็เป็นเรื่องตรงนั้นไปช่างมันนะครับก็เป็นว่าไม่ค่อยปลื้มกับตรงนี้เท่าไหร่นะแต่ว่าโอเคก็ได้เข้าไปแล้วก็ได้ไปเจอเพื่อนๆที่อยู่ในห้องเดียวกันนะครับก็ roommate ผมจะมีสี่คนเนาะมีเพื่อนในสาขาคนเดียวแล้วก็อีกสองคนจะเป็นเพื่อนต่างสาขาซึ่งก็รู้สึกดีใจที่ได้เจอพวกเขานะครับก็ได้ไปอยู่หอในปุ๊บแล้วก็ไปเรียนปรับพื้นฐานไปเรียนอยู่ที่สาขานะครับก็ได้ไปเจออาจารย์เจอเพื่อนๆอะไรอย่างนี้แหละก็รู้สึกประทับใจนะฮะทีเนี้ยในยุคผมตอนนั้นนะก็ต้องเรียนตามตรงว่าอุปกรณ์ของทางสาขาเนี่ยมันยังไม่เอื้ออำนวยต่อเด็กนะครับก็คือเรายังต้องใช้อุปกรณ์ของตัวเองอยู่อุปกรณ์ทางสาขาเนี่ยก็ไม่ได้เอื้ออำนวยเท่าไหร่นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยคือทางสาขา multimedia เนี่ยได้ร่วมกับทางคณะศิลปกรรมเรียบร้อยนะครับเป็นคณะศิลปกรรมออกแบบสื่อสร้างสรรค์นะครับก็คือจะมีสามสาขาด้วยกันเนาะนะครับก็คือเขายุบรวมกันเลยตอนนี้ก็คือปัจจุบันเนี่ยอุปกรณ์ดีขึ้นแล้วนะครับแล้วก็สามารถ support เด็กได้ประมาณนึงแล้วนะครับแต่นี่คือจะเล่าเรื่องของผมว่าเออของผมเนี่ยมันมันไม่ค่อย support เท่าไหร่เข้าไปเนี่ยก็แอบผิดหวังอยู่นะครับว่าเอ้ยภาพฝันที่เราฝันไว้อะเอ้ยมันต้องมีกล้อง cinema ให้เราใช้อย่างน้อยๆก็ต้องกล้องแบบรุ่นใหม่ๆหรือว่ามีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ให้เราใช้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมได้ไปออกร่วมรายการออกแบบทำงานใหญ่ๆร่วมกับสำนักข่าวร่วมกับช่องยูทูบเบอร์ดังๆนะครับแต่ว่าเอาจริงๆก็ไม่ได้ขนาดนั้นคือในยุคผมเนี่ยคือต้องบอกตรงว่ามันเป็นยุคที่อับเฉามากก็คือไม่ได้ร่วมงานอะไรกับใครที่มันดังๆเลยแล้วก็ไม่ได้มีประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นที่เราคาดหวังไว้แต่ถามว่าอาจารย์ในสาขาดีไหมผมบอกเลยตรงนี้ว่าดีมากนะครับด้วยความที่ระบบสาขามันงบประมาณจำกัดแต่อาจารย์ทุกท่านในสาขาผมพูดได้เลยว่าเขารักนักศึกษาทุกคนจริงเขา fight เพื่อนักศึกษาทุกคนจริงๆอันนี้คือเป็นอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าประทับใจในคณะ multimedia นะครับอาจารย์ทุกท่านนะครับมีความรู้ความสามารถแล้วก็อยากจะให้นักศึกษาเนี่ยได้ดีทุกคนนะครับอันนี้คือผมกล้าพูดโดยที่ไม่ต้องมาให้อาจารย์บังคับหรืออะไรเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้คือเราไม่ได้ต้องกลัวอาจารย์แบบให้เกรด F แล้วนึกออกไหมนะวันนี้ก็พูดจากใจจริงเนาะว่าอาจารย์ทุกท่านเขารักเด็กจริงๆนะครับแล้วก็ถ้ามันมีแนวทางหรือลู่ทางที่จะทำให้เด็กเนี่ยมีอนาคตที่ดีเนี่ยคืออาจารย์เขา support เต็มที่อ่าอะไรประมาณนั้นก็ได้ไปประกวดหนังสั้นได้ไปเจอผู้กำกับระดับประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เจออยู่นะครับผมดังนั้นเนี่ยเรียนคณะ multimedia เนี่ยนะครับมีอนาคตไหมนะครับทำอาชีพได้หรือเปล่า ผมก็ต้องเรียนตามตรงว่ามีอนาคตแน่นอนมีอาชีพทำแน่นอนแต่ขึ้นอยู่กับที่ตัวเราด้วยว่าเราตั้งใจมากแค่ไหนผมพูดแบบนี้นะครับคณะ multimedia หรือคณะพวกศิลปศาสตร์ต่างๆเนี่ยนะครับมันจะเสียเปรียบพวกคณะวิศวะหรือว่าคณะที่เป็นข้าราชการหรือคณะที่เขามีอาชีพรองรับอยู่แล้วเนี่ยตรงที่ถ้าเกิดว่าเด็กหาตัวตนตัวเองไม่เจอหรือว่าเด็กไม่ได้จริงจังกับชีวิตมากพอเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มีอาชีพแล้วก็เป็นบุคคลที่ออกไปทำงาน สายนี้ยากมากๆ เปรียบเทียบยังไงอ่ะอย่างวิศวะนะครับอย่างวิศวะถ้าเกิดว่าคุณเรียนแย่แต่คุณเรียนผ่านเนี่ยโอเคมันก็ได้ขึ้นชื่อว่าวิศวะนึกออกไหมคุณไปสมัครงานที่ไหนเนี่ยวิศวะมันก็จะมีเรื่องของการแก้ไขโจทย์หรืออะไรอย่างเงี้ยผมไม่รู้นะแต่ว่าคือมันมีอาชีพรองรับได้อยู่แล้วคำว่าวิศวะเนาะมันเอาไปออกหลายสายแขนงได้อยู่แล้วแต่ว่าพอมันเป็นศิลปศาสตร์เนี่ยนะครับสมมติว่าคุณไม่รู้เลยว่าคุณจะทำกราฟิกคุณไม่รู้เลยว่าคุณจะทำตัดต่อหรือไม่รู้ว่าจะเป็นตากล้องหรืออะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดคุณผลงานไม่ดีมากพอเนี่ยนะครับไอ้พวกวงการเนี้ยมันแข่งขันกันสูงมากคือคนที่ไม่ได้จำเป็นว่าต้องเรียนมหาลัยก็สามารถมาทำงานอาชีพพวกนี้ได้อย่างเช่น graphic designer ไม่จำเป็นต้องเรียนมหาลัยเนี่ยก็สามารถทำงาน graphic design ได้ถ้าเกิดว่าคุณเก่งพอดังนั้นเนี่ยในการเรียนสายศิลปะเนี่ยนะครับมันต้องสู้กับทั้งนอกระบบและในระบบในระบบก็คือเด็กที่เรียนมหาลัยด้วยกันอ่าเพื่อนในชั้นเพื่อนในคณะหรือเพื่อนต่างมหาลัยที่เรียนคณะเดียวกันนอกระบบก็คือคนที่เขาไม่ได้เรียนมหาลัยแต่เขามีผลงานเขามีฝีมือเขาสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองแล้วเขาผลงานดีเนี่ยมันจะต้องแข่งกันอย่างนี้นะครับทั้งในระบบและนอกระบบซึ่งผมก็รู้แหละว่าเออคณะอื่นเขาก็มีเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่เป็นศิลปกรรมมันเป็น open นะครับมันไม่ได้ว่าต้องมีใบปริญญาเท่านั้นถึงจะทำได้มันไม่เหมือนแบบหมออย่างเงี้ยหมอถ้าเกิดคุณไม่มีใบ cert ว่าคุณเป็นหมออย่างเงี้ยมันก็ไปรักษาคนไม่ได้ถูกไหมเออมันก็ยังมีแบบการันตีว่าเอ้ยคุณจะต้องผ่านสอบอันนี้ได้นะคุณถึงจะไปสามารถทำงานได้แต่ว่าพวกคณะศิลปศาสตร์เนี่ยมันไม่ใช่งั้นครับคุณไม่จำเป็นที่ต้องมีใบปริญญาคุณไม่จำเป็นที่ต้องมีใบบอกว่าคุณผ่าน graphic design อะไรเงี้ยคุณก็สามารถทำงานได้เขาดูกันที่ผลงานดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะเรียนศิลปศาสตร์จริงๆไม่ว่าจะคณะอะไรก็ตามสาขาอะไรก็ตามเนี่ยนะครับขอให้มั่นใจในตัวเองและมั่นใจในเส้นทางนี้ไม่ต้องให้คนอื่นมาเข้าใจเราหรือมั่นใจในตัวเราก็ได้แต่ขอให้ตัวคุณนะมั่นใจในตัวเองและไม่เขวพอไม่ต้องให้คนทั้งโลกมาเข้าใจคุณว่าอนาคตของคุณมันจะรอดไหมแต่ขอให้ตัวคุณเองอะมั่นใจว่าฉันเลือกทางนี้ฉันรักทางนี้ฉันทำได้ขอแค่ตัวคุณเองอะที่ไม่ค่อยเขวยังไงคุณก็มีอนาคตมีการงานอาชีพที่ดีแน่นอนอันนี้คือขอฝากไว้กับน้องๆที่คิดจะเรียนไม่ได้อยากให้แค่มาเรียนเพราะว่าเพราะฉันอยากเป็นยูทูบเบอร์หรือเพราะฉันจะได้ไปทำงานกับช่องที่ฉันชอบถ้าเกิดคุณคิดอย่างนี้ยังไงคุณก็เรียนไม่จบต่อให้เรียนจบไปเพราะอาจารย์สงสารคุณก็ไปสู้กับคนอื่นในสังคมไม่ได้อันนี้คือผมกล้าพูดเลยโลกแห่งความเป็นจริงโหดร้ายกว่าที่เราคิดแต่ว่าก็ถ้าเกิดคุณรู้จัก manage มันนะครับมันก็จะสามารถต่อยอดได้ถามว่าอ้าวพี่ถ้างั้นผมไม่เรียนดีกว่าไหมผมไปเรียนอย่างอื่นหรือว่าผมไม่ต้องเรียนเลยแล้วผมก็ไปฝึกเองนะครับพี่บอกว่ามันสามารถทำได้ทั้งในระบบนอกระบบก็ใช่แต่ว่าการเรียนมหาลัยเนี่ยอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของ connection ถ้าเกิดคุณมาเรียนมหาลัยเพื่อนที่นั่งโต๊ะข้างๆคุณเนี่ยเราไม่รู้หรอกในอนาคตจะเป็นอะไรนะอย่างเพื่อนผมเงี้ยที่นั่งข้างๆกันหรืออะไรเงี้ยเขาไปได้ดีเขาไปมี connection เราได้ connection จากเขาผมได้งานจากเพื่อนมันเป็นเรื่องของ connection ล้วนๆมันเป็นเรื่องของสายสัมพันธ์ล้วนๆการที่เราได้เรียนมหาลัยเนี่ยหนึ่งคือเราไม่ต้องไปลองผิดลองถูกอาจารย์ลองผิดลองถูกมาให้เราเยอะแล้วนะครับอาจารย์ก็จะป้อนแต่สิ่งที่อาจารย์ผ่านมาแล้วก็รู้ว่าเส้นทางไหนดีเส้นทางไหนไม่ดีเราไม่ต้องไปเสียเวลาสองคือเราได้มิตรภาพเราได้เพื่อนสามคือสิ่งที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามก็คือชีวิตวัยรุ่นชีวิตในมหาลัยมันมีอะไรมากกว่าการเรียนการได้ไปเจอสังคมการได้ไปทำงานจิตอาสาการที่เราได้แก้ไขปัญหาต่อหน้ามันมีประโยชน์มากจริงๆในการทำงานในปัจจุบัน ผมกล้าพูดได้เลยว่ามีเพื่อนผมคนหนึ่งในห้องนะครับที่สอบได้เกรด สี่จุดศูนย์ ในทุกๆเทอมเนี่ยนะครับแต่พอเวลาทำงานจริงเวลาฝึกงานเนี่ยนะครับเขากลับได้เกรดแบบเกือบจะตกแล้วนะครับเพราะว่าเขาแก้ปัญหาเบื้องหน้าไม่ได้เขาไม่รู้ว่าเหตุการณ์เนี้ยตรงเนี้ยมันต้องแก้ยังไงเพราะมันไม่มีทฤษฎีบอกในการที่เรียนมา สามสี่ ปีมันไม่ได้มีบอกว่าพอเหตุพอเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันปุ๊บต้องแก้ยังไงอ่ะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไม่ได้ผลลัพธ์มันก็ไม่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยการเรียนมหาลัยเนี่ยมันจะสอนเรื่องพวกนี้สอนเรื่องวิชาชีวิตสอนเรื่องสังคมสอนเรื่องอะไรต่างๆนานานะครับดังนั้นเนี่ยไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยแบบว่าโอ้ถ้าอย่างนี้ฉันไม่เรียนมหาลัยดีกว่าฉันก็ไปเรียนจากอาจารย์คนอื่นฉันก็ไปเรียนจาก YouTube ฉันก็ไปซื้อคอร์สเรียนเอาก็ได้นะครับคือมันก็จะมีเรื่องพวกวิชาชีวิตอะที่คุณจะพลาดไปแต่ว่าถามว่ามันได้ไหมมันก็แล้วแต่คนแหละเนาะบางคนเขาไม่ได้มีทุนทรัพย์ที่จะมาเรียนมหาลัยก็เรียนแบบนั้นก็ได้นะครับแต่นี่คือผมอยากจะบอกกับน้องๆที่เขาคิดว่าอยากจะเข้ามหาลัยเนี่ยควรไหมดังนั้นเนี่ยสรุปโดยรวมเลยนะครับก็คือว่าคณะ multimedia มทรอีสานเนี่ยนะครับเป็นอีกคณะหนึ่งที่ผมมั่นใจเลยว่าคุณส่งลูกมาเรียนเนี่ยไม่เสียเปล่าแน่นอนไม่ใช่คณะโกหกไม่ใช่คณะ fake ที่แบบมาจ่ายลูกมาจ่ายเงินทิ้งแล้วลูกไม่ได้อะไรกลับไปกลายเป็นคนไม่มีงานไม่ใช่อย่างแน่นอนผมกล้ารับประกันกับคณะอาจารย์ในชุดนี้กับมหาลัยกับคณะศิลปกรรมศาสตร์ผมมั่นใจได้เลยว่าอาจารย์คณะนี้พร้อมที่จะ support นักศึกษาเต็มที่ถามว่าพี่ถ้าแค่อาจารย์สาขาเราก็ยังพอเข้าใจทำไมพี่ถึงมั่นใจว่าเป็นอาจารย์คณะล่ะเพราะว่าผมเคยได้ทำงานนะครับเป็นรองนายกสโมสรนักศึกษาช่วงที่ผมเรียนอยู่นะครับผมได้ทำงานกับทั้งสาขาได้ทำงานกับทั้งคณะได้ทำงานกับทั้งมหาลัยเนี่ยผมเลยมั่นใจว่าคณะศิลปกรรมศาสตร์เนี่ยนะครับอาจารย์ทุกๆท่านเนี่ย support เด็กเต็มที่มากๆบางครั้งถึงขั้นแบบออกเงินตัวเองบางครั้งถึงขั้นต้องลำบากตัวเองเพื่อที่จะดันนักเรียนที่มีพรสวรรค์ดันนักเรียนที่ไม่มีแม้แต่พรสวรรค์หรือพรแสวงให้กลับขึ้นมาได้ดีได้นะผมเห็นมาหลายคนแล้วดังนั้นเนี่ยผมกล้ามั่นใจตรงนี้และกล้าพูดได้ตรงนี้เลยว่าท่านจะไม่เสียใจแน่นอนถ้าท่านส่งลูกมาเรียนที่คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานและย้ำอีกทีหนึ่งว่าผมไม่ได้โดนจ้างมาให้พูดไม่ได้โดนกดดันอะไรมาให้พูดคลิปนี้อยากจะออกมาพูดเองอยากจะออกมาเล่าเองว่าสิ่งที่เราไปเจอในมหาลัยเนี่ยเป็นยังไงโอเคละมหาลัยนี้มันก็ไม่ได้มีแต่ข้อดีอย่างเดียวข้อสิ่งที่ผมจะวานแบบทุกท่านลองพิจารณาคือมหาลัยนี้ไม่ได้มีอุปกรณ์ support เด็กๆได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ การที่ท่านเข้ามาแล้วท่านคาดหวังว่าฉันจะต้องจะมีอุปกรณ์ support เด็กน้องๆจะต้องมีกล้องตัวละ สองสาม ล้านอะไรเงี้ยหรือจะต้องมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แบบ high spec เป็นแสนเนี่ยที่มหาลัยนี้อาจจะให้ไม่ได้ในคณะเรานะคณะศิลปกรรมศาสตร์เนี่ยอาจจะให้ไม่ได้นะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยก็ดีขึ้นมากแล้วนะครับมี iMac ให้ใช้นะครับมีกล้องรุ่นใหม่ให้ใช้นะครับคือดีกว่ารุ่นผมมากๆแล้วก็สามารถให้นักเรียนได้ออกไปเรียนรู้ได้ออกไปทำงานจริงได้แล้วดังนั้นเนี่ยก็ใครที่อยากจะเข้าที่นี่นะครับก็ลองดูตัวเองสำรวจตัวเองก่อนอันดับแรกว่าอยากเข้าจริงไหมอยากเรียนคณะนี้จริงไหมแล้วชอบในสายงานอาชีพของตัวเองจริงหรือเปล่ามีหลายคนนะเรียนปีหนึ่งซิ่วยังไม่ถึงเทอมก็ซิ่วเพราะว่าไม่ได้มั่นใจในตัวเองการเข้ามาเนี่ยถึงแม้เราจะมั่นใจว่าเราเก่งเนี่ยนะครับเหนือฟ้าก็ยังมีฟ้าเรามาเจอคนเก่งกว่าเงี้ยบางคนก็ถอดใจไปเลยดังนั้นเนี่ยให้คุยกับตัวเองดีๆว่าชอบจริงไหม ชอบอยากทำเป็นอาชีพ หรือแค่ชอบอยากทำเป็นงานอดิเรกจะได้ไม่เข้ามาเสียเวลาชีวิตนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวคณะ multimedia หลังจากที่เรียนจบมา สี่ ปี สรุปโดยรวมนะเรียนจบคณะนี้ไปนะครับมีงานทำแน่นอน ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจเรียนเราตั้งใจเชื่อฟังอาจารย์ แล้วก็ค้นหาตัวเองให้เจอ มันประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับสองก็คือที่คณะนี้นะครับไม่ได้เป็นคณะที่จ่ายเงินทิ้งแน่นอนนะครับเข้ามาเรียนเนี่ยคุณได้ประสบการณ์ชีวิต คุณได้การเรียนหนังสือแน่นอนไม่ได้แค่ไปเล่นกับเพื่อน สาม คือคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะต้อง สาม คือคนที่เข้ามาเนี่ยใครที่มีอุปกรณ์ส่วนตัวอยู่แล้วเนี่ยก็ดีไปแต่ว่าสำหรับใครที่เข้ามาเปล่าๆไม่มีอะไรเลยเนี่ยอาจจะต้องพยายามมากกว่าคนอื่น อันนี้คือต้องพูดแบบนี้ เพราะว่าถึงแม้ว่าที่คณะจะมีอุปกรณ์ support เนี่ยแต่การที่เราเรียนสายเนี่ยเราก็เราอาจจะต้องมีอุปกรณ์พวกนี้ติดตัวไว้ด้วยเพื่อที่จะฝึกฝนเพื่อที่จะได้ทำงานได้ทันคนอื่น อันนี้ก็ต้องเรียนกันตามตรงว่าเรียนคณะนี้อาจจะต้องใช้การเอาตัวรอดสูงนะครับ อันนี้คือก็ต้องเรียนกันตามตรงเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยแต่ผมเชื่อว่าถ้าดูคลิปนี้จบเนี่ยท่านอาจจะตัดสินใจได้ว่าอยากจะเรียนคณะนี้หรือเปล่า แล้วถามว่าเรียนจบไปได้ทำงานตรงอาชีพไหมนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนอีก ก็มีหลายคนที่ไม่ได้ทำงานตรงสายที่เรียนมา บางคนก็ทำงานตรงสายที่เรียนมานะครับ แต่ด้วยความที่คำว่า multimedia เนี่ยแปลตรงตัวเลยครับ คือ media ที่หลากหลายเนี่ยการเรียน multimedia ข้อดีอย่างหนึ่งเลยที่ผมเจอคือเราเป็นเป็ด เราเป็นเป็ดที่สามารถว่ายไปได้ทุกที่ เราจะไป graphic designer เราจะไปตัดต่อ เราจะไปถ่ายภาพ เราจะไป content creator เราสามารถไปได้หมดเลย ถ้าเกิดว่าคุณหมั่นฝึกฝนให้ทำได้หลายอย่าง เพราะว่าณปัจจุบันก็ต้องเรียนตามตรงว่ามนุษย์เป็ดเนี่ยเป็นสิ่งที่บริษัทต้องการมากๆ คือมันก็มีบริษัทที่แบบว่าคุณเก่งกราฟิกด้านเดียวแต่คุณไปสุดอะก็ได้เช่นเดียวกัน หรือคุณจะแบบฉันไม่เก่งสักด้านแต่ฉันได้พื้นฐานทุกๆด้านเนี่ยอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคนที่ทำงานนะครับออกมาเนี่ยจบออกมาเนี่ยนะครับก็จะมีบริษัทอยู่ สอง ประเภท ประเภทแรกคือต้องการ professional เลยด้านเดียวทำกราฟิกใช่ไหมมึงต้องกราฟิกเก่งแบบเก่งสัตว์นะครับแล้วเงินเดือนสูงไปเลยแล้วมึงไม่ต้องทำอย่างอื่นกูขอให้มึงเก่งด้านนี้ด้านเดียวอันนี้อย่างแรก อย่างสองคือมึงเป็นกราฟิกที่ถ่ายได้ มึงเป็นกราฟิกที่ตัดต่อได้ทำได้หลายอย่าง โอเค อันเนี้ยก็จะได้เงินเดือนสูงเช่นเดียวกันนะครับ มันก็จะมีอยู่ สอง ประเภท ดังนั้นเนี่ยผมอยากให้คุณนะฝึกทั้ง สอง อย่าง ฝึกทั้งด้านที่ตัวเองถนัด อย่างเช่นผมเป็นตากล้อง ผมก็ฝึกถ่ายรูปให้ professional ไปเลย เก่งที่สุดไปเลย แต่ในระหว่างนั้นผมก็จะไม่ทิ้งการตัดต่อ ผมก็จะไม่ทิ้งด้านการทำกราฟิก ผมก็จะไม่ทิ้งด้านการทำ content creator เพราะเราไม่รู้ว่าในอนาคตตำแหน่งที่เราทำอย่างตากล้องเนี่ยนะครับมันก็เริ่มน้อยลงขึ้นไปทุกวัน อาชีพที่เราอยากจะใฝ่ฝันมันก็น้อยลงไปทุกวัน แต่กูยังมีความสามารถอื่นในการรองรับอาชีพอื่นอยู่ สมมติว่าในอนาคตตากล้องศูนย์พันไม่มีงานทำเลย ผมก็ยังมีความสามารถในการทำกราฟิก ผมก็ยังมีความสามารถในการตัดต่ออ่ะผมยังมีความสามารถในการทำ content creator อยู่ ดังนั้นเนี่ยฝึกในทุกๆด้าน การไปเรียนในครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับไม่อยากให้ไปนอนในห้องเรียน ไม่อยากให้แบบรู้สึกว่าเอ้ยนี่ไม่ใช่สายฉันฉันไม่ทำอยากให้ตั้งใจเรียนจริงๆเพราะจบมาแล้วเนี่ยเวลาย้อนกลับคืนไม่ได้นะครับแล้วจะนึกเสียดายว่ารู้งี้ฉันไม่นอนคาบวิชาอาจารย์คนนั้นหรอกรู้งี้ฉันไม่โดดเรียนไปเล่นเกมคาบวิชาอาจารย์คนนู้นหรอกดังนั้นเนี่ยอันนี้คือฝากไว้ ถือว่าเป็นคำที่รุ่นพี่ฝากถึงรุ่นน้องแล้วกันนะครับแล้วก็ยินดีกับน้องๆทุกคนนะครับที่ ติดมหาลัยนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะที่ตัวเองชอบหรือไม่ชอบก็ตามเนี่ยก็ขอยินดีด้วยนะครับแล้วก็ขอให้สู้ๆนะครับท้อได้แต่อย่าถอยผมเชื่อว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงๆอันนี้คือผมเชื่อจริงๆนะครับจากคนที่ไม่ได้มีพรสวรรค์อะไรมีแต่พรแสวงนะครับก็สามารถประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันความสำเร็จแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะความสำเร็จมีบ้านมีรถหรูมีเงินสี่สิบล้านห้าสิบล้านนะครับแต่สำหรับผมแล้วความสำเร็จของผมคือการที่ผมหาเลี้ยงดูตัวเองได้ไม่เป็นภาระพ่อแม่ไม่ต้องแบมือขอเงินพ่อแม่นะครับอยากกินอาหารแพงๆก็กินเดือนละครั้งอยากกินอาหารปกติข้างทางก็กินได้นะครับผมขอแค่นี้นี่คือความสำเร็จของผมในอายุเท่านี้นะนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมมาจนถึงตรงนี้นะครับใครดูจนจบคลิปได้นี่คือขอปรบมือให้เลยคือคุณเก่งมากจริงๆนะครับแล้วก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเรื่องมหาลัยหรือเรื่องคณะอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้หรือว่าน้องๆคนไหนมีคำถามอะไรอยากจะสอบถามคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับเกี่ยวกับคณะเนี่ยถ้าเกิดว่าผมรู้แล้วก็สามารถตอบได้เดี๋ยวก็จะตอบให้นะครับผมโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับหากผมพูดอะไรผิดพลาดหรือว่าล่วงเกินอะไรใครไปนะก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ใครชอบคลิปอะไรอย่างนี้ครับฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะครับเอาไว้จนกว่าเจอใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ